อันนี้ก็แจก อันนั้นก็แจก skin ก็แจก ห้าแสนก็แจก แค่ผมไม่ได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดี Ladies and gentlemen ผมหมามะพร้าว และหากคุณกำลังลังเลว่าควรเริ่มเล่นหรือกลับมาเล่น Honkai Star Rail ดีไหมแล้วก็คุณมาถูกที่แล้วครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูภาพรวมของเกมตอนนี้ เพื่อประกอบการตัดสินใจว่าทำไมช่วงนี้หรือ patch สามจุดศูนย์ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเริ่มการผจญภัยแสนอบอุ่นหัวใจ แล้วหาคำตอบว่าทำไมตัวเอกถึงชอบถังขยะอะไรกันนักกันหนา แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กัน ถึงเวลาแล้วที่ spy อย่างผมจะได้นำเสนอแว่น Ophtus สุดยอดแว่นตาที่ตอนนี้ collab กับอนิเมะ Spy Family ที่ปล่อยแว่นใหม่สุดน่ารัก แว่นวัคคุวัคคุของเข้ากี่รอบก็หมดไวมาก ขนาดผมเองก็สั่งเกือบไม่ทัน แว่นยืดหยุ่น บิดงอได้แต่ไม่บิดคุณ ดีไซน์กรอบมีกิฟต์อาเนีย ขาวแว่นชุดนักเรียนอาเนีย ใส่และอ่านใจได้ อ่านใจผมดูสิ มีอะไรอยู่ แล้วก็มีอีกแว่น Spy Game ที่ถอดแบบมาจากอนิเมะเป๊ะ วัสดุคุณภาพสูงกัน ยู วี ได้ ใส่ในชีวิตประจำวันสบาย และสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ ใครสายสะสมเหมือนผมพลาดไม่ได้เด็ดขาด อย่าลืมใส่โค้ด SPYCAP รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ใช่ครับ ผมมีโค้ดเป็นของตัวเองแล้ว ภูมิใจนำเสนอมาก สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่าง ขอบคุณทาง Ophtus ที่สปอนคลิปนี้ครับ เขาให้กระเช้าผมด้วยตอนที่บ้านผมป่วย ซึ้งใจมาก แล้วเรามาดูคลิปกันต่อเลยครับ Honkai Star Rail กำลังอยู่ในช่วงขึ้น patch ใหญ่ สามจุดศูนย์ จึงไม่แปลกใจที่ทางเกมเองก็จะมีนโยบายต่างๆที่คอยเชื้อเชิญต้อนรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าให้กลับมาเล่น แถมตัวเกมเองก็มีระบบต่างๆทำให้ตามทันผู้เล่นปัจจุบันง่ายขึ้นทั้งเชิง gameplay และเนื้อเรื่อง โดยคลิปนี้จะแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อหลักๆคือระบบในเกม ของแจกต่างๆนานา และตู้กาชาณตอนนี้ มาดูที่ระบบในเกมกันก่อนครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าเอื้อผู้เล่นใหม่มากๆ ใครที่ไม่ใช่สายเนื้อเรื่องแล้วกังวลว่าถ้าเปิดได้ตัวละครใหม่ขึ้นมา ที่ส่วนมากก็ต้องใส่ของใหม่ซะด้วย งี้ต้องนั่งเล่นเนื้อเรื่องยาวๆ เปิด map ต่างๆ นานา เพื่อปลดล็อกจุดฟาร์มเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะ เกมมีปุ่ม skip หรือยัง คำตอบคือยังไม่มี แต่จะมีฟีเจอร์ที่เราสามารถฟาร์มวัตถุดิบ up level ตัวละคร วัตถุดิบ skill และอุปกรณ์สวมใส่ได้เลยแบบไม่ต้องปลดล็อก map ตามจุดอีกต่อไป และจะฟาร์มกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดขอแค่มีพลังงานพอ แต่การฟาร์มวัตถุดิบประจำสัปดาห์หรือ Echo of War จะเป็นการ spoil boss เนื้อเรื่องที่ค่อนข้าง Impact อยู่ เลยใครเป็นสายเนื้อเรื่องก็ระวังส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนการฟาร์มจักรวาลประดับจะยังต้องปลดล็อกผ่านการเล่น Simulated Universe อยู่ หรือจะมีอีกวิธีที่จะได้รับจักรวาลประดับเซตหลังๆ นั่นก็คือการแลกชิ้นส่วนผ่านเครื่องผสานที่จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อผ่านระดับสมดุล สาม ก่อนครับ เอาจริงๆ ฟีเจอร์นี้ก็ส่งผลดีต่อผู้เล่นปัจจุบันด้วย เพราะเมื่อก่อนเวลาเกมอัปเดต patch ใหม่ มีเนื้อเรื่องใหม่ มีตัวละครใหม่เข้าตู้ บางตัวเปิดกาชาได้มาก็ยังเอามาเล่นไม่ได้ เพราะยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องใหม่ที่เพิ่งมา ทำให้ปลดพื้นที่ฟาร์มวัตถุดิบใหม่สำหรับตัวละครนั้นไม่ได้ตาม พอมีฟีเจอร์นี้เข้ามาก็เลยตัดปัญหานี้ออกไป เอาตัวที่เราเพิ่งเปิดได้มาเล่นได้แบบไม่ติดขัด พอพูดถึงพลังงานแล้ว ตัวเกมก็มีการขยายความจุพลังงานจาก สองร้อยสี่สิบ เป็น สามร้อย หน่วยด้วย เลยจะช่วยให้สายไม่ชอบดองพลังงานมีเวลาพักผ่อนขึ้นมานิดนึง ส่วนใครที่ไม่ได้มีเวลาเล่นทุกวัน ก็จะมีตัวพลังงานสำรอง ที่จะคอยเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อพลังงานหลักของเราเต็ม แล้วจุได้สูงสุดอยู่ที่ สองพัน สี่ร้อย หน่วย ซึ่งจะใช้เวลา สามสิบ วันในการเก็บให้เต็ม ฉะนั้นทำตัวสบายๆ เกมเล่นฟรี ไม่ได้แข่งกับใคร แข่งกับใจตัวเองและ marketing เกมทั้งนั้นสำหรับสายเนื้อเรื่องแม้ตอนนี้จะยังไม่มีปุ่ม skip แต่จะมีฟีเจอร์ใหม่ที่เราสามารถข้ามมาเล่นเนื้อเรื่องดาวเพนาโคนีหรือ Amphoreus ได้เลย แต่จะมีเงื่อนไขว่าต้องเล่นเนื้อเรื่องให้จบ quest ที่มีชื่อว่า Galaxy ที่เงียบสงัด หรือเล่นจบดาวแรกที่ชื่อว่ายาริโอหกก่อน ซึ่งจะใช้เวลาเล่นเนื้อเรื่องหลักอยู่ที่ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงโดยประมาณตั้งแต่เริ่มเกม โดยความช้าเร็วจะขึ้นอยู่กับการอ่าน dialogue และการปั้นตัวละครไปด้วย แต่ถ้าหากคุณอยากจะมาดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องเกมนี้จริงๆ เล่นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเนื้อเรื่องปัจจุบัน ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ อันนี้อ้างอิงจากเว็บ How Long to Beat นะ โดยตอนนี้เนื้อหาจะแบ่งออกเป็น ห้า ตอนดังนี้ครับ อารัมภบท ตอนที่ หนึ่ง ดาวยาดิโอหก ตอนที่ สอง ดาวเชียนโจลัวฟู ตอนที่ สาม ดาวเพนาโคนี และตอนที่ สี่ ดาวแอมโฟเรียส ส่วนระยะเวลาในการเล่นแต่ละดาวก็จะมีตามที่เห็นเลยครับ โดยดาวเพนาโคนีจะใช้เวลาเล่นนานที่สุด แต่ก็สนุกที่สุดใน ห้า ตอนนี้สำหรับผมแล้ว ส่วนดาวแอมโฟเรียสตอนนี้จะเพิ่งผ่านไปหนึ่ง patch แล้วจะใช้เวลาเล่นอยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมง แล้วทาง Developer ก็ออกมาประกาศแล้วด้วยว่าดาวแอมโฟเรียสจะมีเนื้อเรื่องยาวที่สุดเท่าที่มีมา ฉะนั้นเตรียมตัวรับ moment อุ่นใจให้พร้อม แล้วเล่นให้ตาแฉะไปข้าง ผมน่าจะบอกตัวเองอันนี้สำหรับสายเนื้อเรื่องแต่สู้ไม่เก่ง หรือสู้แล้วตัวละครไม่เก่งพอ ในส่วนนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปเหมือนกันครับ เวลาถึงฉากสำคัญสำคัญบอสก็จะมีความตึงมือขึ้น เพื่อให้บรรยากาศฮึกเหิมเหมาะสมกับความเป็นบอสหน่อย ซึ่งเอาจริงๆผมว่าบอสบางตัวก็ยากเอาเรื่องอยู่นะขนาดเป็นโหมดเนื้อเรื่อง โดยเราสามารถปรับความยากของการต่อสู้ให้เป็นโหมด casual ได้เวลาสู้ฉากสำคัญ เพื่อให้เราจะได้ enjoy โฟกัสกับเนื้อเรื่องมากขึ้น ผมลองเล่นดูแล้วเหมือนเราเปิด plot armor อยู่สะกิดบอสนิดหน่อยเลือดก็ลดเป็นข้อแล้วสำหรับผู้เล่นเก่าล่าสุดทางเกมได้ประกาศว่ามีการ buff ตัวละครเก่าให้เก่งขึ้น เพื่อจะได้สู้บอสในโหมดเนื้อเรื่องได้ไม่แพ้ตัวละครใหม่ เลยต้องขอ disclaimer ไว้ก่อนว่านี่คือการคาดเดาของผมล้วนๆ ว่าน่าจะ buff ตัวละคร ห้า ดาวตู้ limited ยุคแรกๆ เช่นเซเล่ เบลด จิ้งหลิว ซิลเวอร์วูฟ ส่วนตัวละคร สี่ ดาวผมคิดว่าไม่น่าได้ buff แต่อาจจะ buff ตัวละคร ห้า ดาวตู้ถาวรอย่างเย่งชิง buff เหอะจริงๆ ปกติแล้วเนื้อเรื่องหลักประจำ patch มักจะมาคู่กับกิจกรรมใหญ่ ที่จะกินระยะเวลายาวหนึ่ง patch เหมือนกัน แล้วเมื่อก่อนจะปลดล็อกให้เล่นได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นเนื้อเรื่องปัจจุบันจบแล้ว แต่ตอนนี้เกมจะมีระบบให้เราสามารถเล่นกิจกรรมล่าสุดได้เลย โดยไม่ต้องไปเล่นเนื้อเรื่องก่อน เพื่อให้ผู้เล่นใหม่มีส่วนร่วม enjoy และรับรางวัลจำกัดเวลาได้เทียบเท่ากับผู้เล่นปัจจุบัน โดยเกมจะให้เราเข้าถึงพื้นที่จัดกิจกรรมได้ชั่วคราว แล้วเมื่อเล่นกิจกรรมจบ พื้นที่ก็จะถูกปิด และให้เราค้นพบได้อีกทีตอนเล่นเนื้อเรื่องถึง map นั้นแล้ว ส่วนกิจกรรมเก่าๆที่ผ่านมาก็ไม่ได้หายไปไหน แต่จะต้องเล่นเนื้อเรื่องถึงจุดที่กิจกรรมกำหนดก่อน โดยกิจกรรมเก่าๆจะไม่ได้รางวัลจำกัดเวลา ที่ส่วนมากของรางวัลจะเป็นเพชรเพิ่มเติมมาไว้เปิดกาชา ตัวละครสี่ดาวแบบเลือกได้ใน pool กับตัวเรซินที่เราสามารถกำหนด status อุปกรณ์สวมใส่ได้ระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นไอเทมที่ล้ำค่ามาก เพราะเกมนี้สุ่ม status ที่ฟาร์มมาได้เกลือมากครับ อีกฟีเจอร์ที่ดีมาก ๆ ทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นปัจจุบันคือไกด์อุปกรณ์สวมใส่อัจฉริยะ ฟีเจอร์นี้จะบอกถึง status ที่เราต้องการ บอกชุดเซตไหนที่เราควรใส่ โดยจะมีตัวเลือกทั้งตัวเกมแนะนำและเรากำหนดเอง มีปุ่มสวมใส่ทันที ที่จะนำชุดที่มี status ที่ดีที่สุดกับตัวละครของเราในกระเป๋า ผ่านการกดปุ่มแค่ปุ่มเดียว ไม่ต้องนั่งงมหาสวมใส่ทีละส่วนจนครบทุกสล็อต และส่วนที่ว้าวที่สุดในฟีเจอร์นี้จะเป็นการประเมินเกรดอุปกรณ์สวมใส่ของเรา ว่าอยู่ในระดับดีเทพแค่ไหนแล้ว ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนว่าตัวละครของเราเทพหรือยัง มาดูในส่วนกิจกรรมแจกของขึ้น patch ใหญ่กันบ้าง อันนี้ได้ทุกคนเลยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเก่า ผู้เล่นปัจจุบัน อย่างแรกเลยจะเป็นการแจกตัวละคร ห้า ดาวในตู้ถาวรแบบเลือกได้ หนึ่ง ตัว จากทั้งหมด เจ็ด ตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวช่วยแบกเราลุยเนื้อเรื่องได้ฉลุย ส่วนโหมด End Game นี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าจะให้แนะนำสั้นๆ ก็จะแนะนำเป็นโบรเนียครับ เพราะเป็นตัว sup ที่เล่นได้หลายทีม แต่ถ้าคุณยังไม่มีตัวละครปกป้องทีมดีๆ ก็จะแนะนำเป็นไปลูไม่ก็เจอผาด ในส่วนนี้ไม่ต้องรีบรับก็ได้นะครับ เพราะกิจกรรมนี้จะแจกถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนู่นเลย เลยแนะนำให้ศึกษาดูคลิปความสามารถของแต่ละตัวก่อน แล้วดูตำแหน่งที่เราขาดว่าเราควรเลือกตัวไหนดี ของแจกอีกอันต่อมาที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ จะเป็นตั๋วเปิดกาชาตู้ limited จำนวน ยี่สิบ roll ด้วยกัน โดยจะแบ่งเป็น สอง กิจกรรม คือกิจกรรม login เข้าเกมรวมกันทั้งหมด เจ็ด วันจะได้รับตั๋ว สิบ ใบ ซึ่งกิจกรรมนี้จะมีทุก patch อยู่แล้วสำหรับกิจกรรม patch นี้จะมีถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ แต่ถ้ารับไม่ทันก็รอ patch ถัดไปวันที่ ยี่สิบหก ต่อกันเลยก็ได้ครับ ส่วนกิจกรรมอีกอันจะเป็นการฉลองขึ้น patch ใหญ่ แจกเป็นก้อนเดียวไปเลย สิบ ใบ เพียงแค่เข้าเกมแล้วกดรับ ในก้อนนี้จะมีไอเทมลูกเต๋าไว้สำหรับสุ่มการอัพ status รองใหม่หนึ่งครั้งด้วย เวลาใช้ก็ขอให้โชคดีครับ ตัวนี้จะกดรับได้ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ พลาดไม่ได้นะอันนี้ ถัดมาอีกจะเป็นการแจก skin ฟรีของตัวละครมาร์ชเซเว่น part อนุรักษ์ หรือใน commu บ้านเราเรียกว่า เจ็ด มีนา นางรองที่ผจญภัยไปกับเราแทบทุกครั้ง แล้วแบกเราได้ในช่วงต้นเกม เห็นนางใสๆผอมเพรียวแบบนี้ นี่คือแทงครับ แถมใส่ชุดนี้อีก ไม่รู้ว่าตรงไหนมันบอกถึงความเป็นแทงเหมือนกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเกมนี้นะ ลืมไปได้เลย รูปลักษณ์แทงที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันต้องตัวใหญ่ บึกบึน มีภูมิฐานใส่เกราะหนาๆ เพราะเกมนี้นี่ก็แทงนั่นก็แทงมีพี่แกตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยที่ตรงปก skin มาร์ชจะแจกถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถ้ากดรับไม่ทันเกมจะนำไปขายในร้านค้าอีกทีครับ แล้วก็มาถึงกิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมหวยออนไลน์ที่ให้อารมณ์เหมือนฉากขนมปังใน Squid Game ว่าอยากได้ หนึ่งร้อย เพชรแบบการันตีแน่ๆ หรือเสี่ยงดวงลุ้นรับ ห้าแสน เพชรที่จะมีโอกาสได้แค่ ยี่สิบ คนเท่านั้น ถ้าไม่ได้ ห้าแสน ก็จะลุ้นต่อว่ามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หกร้อย เพชร และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้าสิบ เพชร โดยเฟสนี้จะมีระยะเวลา เจ็ด วันแรกของกิจกรรม ตอนนี้เฟสนี้ผ่านมาละ เลยตอนแรกอยากจะบอกทุกคนว่าจากคนที่เคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อน อยากจะแนะนำให้ผู้เล่นทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ ให้เลือกรับ หนึ่งร้อย เพชรแบบการันตีดีกว่าครับ อย่าไปเสี่ยงดวงเอาเลย เลือกไปก็ได้ ห้าสิบ เพชรอยู่ดี ตัดโอกาสตัวเองซะเปล่า แล้วโอกาสเพชร ห้าแสน ของผมจะได้เพิ่มขึ้นด้วย อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ว่าตัวกิจกรรมในเฟสแรกได้จบลงแล้ว เกมเลยล็อก หนึ่งร้อย เพชร เจ็ด วัน บวกกับออเดิร์ฟอีก หนึ่งร้อย เพชรไว้ สรุปง่ายๆคือคุณสามารถเข้าไปรับ แปดร้อย เพชรฟรีได้ เพียงแค่เข้าเกมรอบเดียว ส่วนผมที่ได้ ห้าสิบ เพชรตลอดทั้ง เจ็ด วัน จริงๆก็เพราะอยากจะเป็นแบบอย่างให้ทุกคนดูว่าการเสี่ยงโชคมันไม่ดีเลยครับ เลือกร้อยหนึ่งตั้งแต่แรกทุกวันก็ดีอยู่แล้วกูมาดูฝั่งคนที่มีงบกันบ้าง ช่วงนี้เกมจะขายตัวละครแบบขนทัพกันมาแบบล่อเป้าผู้เล่นใหม่ให้ทำทีมโหดได้แบบก้าวกระโดด หรือผู้เล่นปัจจุบันให้ไล่เก็บตัวที่ยังไม่มี เนื่องจากคลิปนี้อัพในช่วงครึ่งหลังของ patch เลยจะเหลือ option แค่ สี่ ตัวละคร มีอาเกลียกับบูทฮิลเป็นตัว damage โรบินเป็นตัว sup และซิลเวอร์วูฟเป็นตัวแปะ debuff ซึ่งถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆใน สี่ ตัวนี้ก็จะเป็นโรบินครับ เพราะเป็นตัวที่เล่นได้แทบทุกทีม แล้วเก่งมากๆในโหมด End Game ส่วนใครอยากรู้ว่าตัวละครแต่ละตัวมีความสามารถอะไร ก็สามารถมาดูคลิปเหล่านี้ที่ผมทำไว้ได้นะครับแต่จะไม่มีของ Silver Wolf นะ ต้องขอโทษด้วยในส่วนนี้ ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเอาใจผู้เล่นใหม่เต็มที่ ซึ่งเอาจริงๆ บางฟีเจอร์ที่ผมกล่าวมาก็มีได้สักพักแล้วนะ เป็นเกมที่ทางผู้พัฒนาตอบสนอง feedback ผู้เล่นค่อนข้างเร็ว ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมก็เลยมองว่า patch สามจุดศูนย์ หรือณขนาดนี้ ก็เป็นช่วงที่ดีถ้าใครสนใจอยากจะลองสัมผัสเกมนี้ อย่าลืมนะครับว่าเกมนี้ไม่ได้แข่งกับใคร เล่นชิลๆ อย่าหลงกลกับ marketing เกมคำเตือนจากคนที่เล่นเกมนี้มาก่อน หมดไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าของมันต้องมีกับคนนี้เมียผม สุดท้ายจะบอกลาด้วยการแปะโค้ดที่ใช้ได้ตอนนี้ ในโค้ดจะให้เพชรส่วนหนึ่งไว้สำหรับเปิดกาชา ถ้าใครเป็นผู้เล่นปัจจุบันและทราบโค้ดอื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมแปะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ช่วยๆกัน ส่วนวิธีกรอกโค้ดจะมีอยู่ สอง วิธี วิธีแรก pause เกม กด สาม จุดขวาบน และเลือกรหัสแลกรับ กับอีกวิธีคือรับผ่านเว็บไซต์และล็อกอิน วิธีนี้ผมแปะลิงก์ให้ใน description แล้วเช่นกัน ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและสมัคร member กันเข้ามา และหากชอบคลิปนี้หรือรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามหมามะพร้าวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ